อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นช่วงเล่าตามภาพดีกว่านะครับ ก็คือในงานของผมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ งานส่วนมากนี่จะเป็นสนามบอลนะครับส่วนมากนะครับ ก็ในเราก็เลยจะมาเล่าตามภาพนะครับ ภาพแรกนะครับเอามาคุยกันที่สนาม สิบเอ็ด คนดีกว่านะครับ สนาม สิบเอ็ด คน ให้ดูภาพมุมสูงกันก่อนเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้อยู่ที่มวกเหล็กนะครับของ อ นี่นะครับก็ ที่นี่ก็จะเป็นสนาม สิบเอ็ด คนนะครับ แบบมาตรฐานเลยนะครับ อันนี้ สิบ กว่าปีแล้วผมจำไม่ได้ว่า เก้าสิบคูณร้อยสิบเอ็ด หรืออะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ทุกงานที่เราทำเนี่ย ถ้าไม่นานจริงเนี่ยนะครับ ก็จำได้นะครับ แต่อันนี้นานจริงครับ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นเทแอสฟัลต์นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำพื้นตาตั้นพื้นลู่วิ่งนะครับ เพื่อเทแอสฟัลต์ไว้ก่อนนะครับ คอมแพคหน้าไว้ ทำรางอยู่ทำฝาปิดเองนะครับ ค่อนข้างมาตรฐานกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านเคยเห็นเนี่ยก็ น่าจะเดากันได้นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แต่แต่ผมบอกไปแล้วเนื้อมวกเหล็กเนาะ แหมเฉลยไปเสียก่อนแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นสนาม สิบเอ็ด คนที่ทำมา สิบ กว่าปีแล้วนะครับ สิบ กว่านะครับ ที่นี่ สิบ กว่าแล้ว ก็ค่อนข้าง ยากไหมก็ไม่ได้ยากครับ ก็ทำตามแบบ เพราะว่าก่อนหน้าที่ทำนี่เราก็ทำมาแล้วอีกหลายสนามนะครับ นี่นะครับ เป็นภาพมุมสูงนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ ไฟก็เป็นไฟของ อเมริกานะครับ ที่นี่เป็นไฟของอเมริกานะครับ ก็ <coughs> คุณภาพค่อนข้างดี แต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่ลักนะครับ แปดร้อยนะครับ น่าจะ แปดร้อย หรือพันหรือพันสองเนี่ยครับ ไม่แน่ใจ นะครับ ไฟนะครับ แต่ว่า แปดร้อย เนี่ย แน่มีแน่นอนนะครับ แต่เกิน น่าจะเกิน แปดร้อยอะครับ แต่ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ ว่าความสว่าง ความสว่างไฟเขาเรียกว่าเป็นลักนะครับ ลักนะครับ ก็ความสว่างไฟเนี่ยก็ติดไว้นิดนึงเลยนะครับ ก็โม้กันไปเลยทีเดียวนะครับ ว่า ความสว่างของไฟเนี่ยขึ้นอยู่กับ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นในภูมิภาคนะครับ อาเซียนเนี่ยก็ พันสองร้อยลักอะไรเงี้ยครับ ถ้าแข่งในลีกไทยก็ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลีกไทยใช้กี่ลักนะครับ ก็เขาจะมีข้อกำหนดมาว่าแข่งระดับไหนใช้ไฟต้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าไฟสว่างมันก็ดีนะ เพราะว่าเวลาถ่ายทอดอะไรเงี้ย มันจะเห็นชัดเห็น มุมมองผู้มันพอถ่ายทอดออกมาแล้วมันดูน่าน่ามองนะครับ แล้วก็การเล่นก็สนุกด้วย เพราะว่า เอ่อเรื่องไฟนะครับ ถ้า ไฟสว่างนะครับ กับ ชนิดกีฬาที่ต้องใช้ลูกที่มีความเร็วเนี่ย ยิ่งไฟสว่างเท่าไหร่นะครับ การแข่งขันตอนคืนยิ่งดีเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับ เป็นหลักการคิด ออกมาก็สวยนะครับ สวย แต่ว่าตอนทำก็ ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เอ่อเป็นสนามสิบเอ็ดคนการวาง slope นะครับ แล้วก็การวางระบบระบายน้ำนะครับ ต้องค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะระบายน้ำไม่ได้นะครับ นี่ก็ทำแอดฟาไปด้วยนะครับ ออกมาก็ โอ้อันนี้ทำกันอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนเลยนะครับเนี่ย สามถึงสี่ เดือนเลย เพราะว่า น่าจะอยู่ในช่วงฝนตกนานเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วผมจำไม่ผิดเลย ว่าอยู่ในช่วงฝนตกนะครับ มันจะค่อนข้างปรับพื้นยากนะครับ อันนี้ก็ทำรางระบายน้ำเสร็จก็คอมแพคดินหินด้านในนะครับ ที่เป็น ระบบชั้นหินนะครับ อันนี้เป็นสนาม สิบเอ็ด คนนะครับ ก็อ่านี่นะครับ คือสนามเก่าเขามี big gun อยู่แล้วนะครับ มี big gun ของอการลดสนามหญ้าจริง เพราะว่าเรา ทำตรงนี้พื้นที่เก่าเป็นสนามฟุตบอลหญ้าจริงนะครับ ก็จะมี big gun อยู่นะครับสี่จุดนะครับสี่ สี่หรือหกจุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ซึ่งมันก็ดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้า มา แข่งกันตอนร้อนๆนะครับ เหมือนว่าแข่งกันตอนเที่ยงนะครับ เปิด big gun นะครับ ไล่ความร้อนบนพื้นหญ้า หญ้าเนี่ยมันเป็น พลาสติก แต่เป็นพลาสติกชั้นดีที่ มีส่วนผสมหลายอย่างนะครับ กัน ยู วี ความยืดหยุ่นความทนทานนะครับ ถ้าหญ้าที่ดีมันจะมีเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ สามารถที่ร้อนๆเนี่ยนะสามารถเปิดน้ำได้นะครับ เพราะว่าลดอุณหภูมิทั้งใบหญ้าทั้งเม็ดยางมันร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าคนเคยเล่นอยู่จะเข้าใจว่ามันร้อนมากนะครับ อ๋อ นี่นะครับ อันนี้เป็นเมื่อกี้นี้พาดเป็นที่สวนผมนะครับอ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนาม สิบเอ็ด คนนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ดูไฟดูอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขึ้นเป็น สิบเอ็ด คนสามารถแข่งขันได้เลยนะครับที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ โอ้หลายปีมากแล้วนะครับ ก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ว่าเป็นสนาม สิบเอ็ด คนแรกๆเลยนะครับ แรกๆของประเทศเลย นะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันไปนะครับ สวยงามนะครับ ยังไงก็ ลอง ติดตามต่อได้นะครับ ผมมี รูปอีกเยอะมากนะครับเลยนะครับ เพราะว่างาน งานค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ รูปเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละคลิปนะครับ เดี๋ยวจิ้มคลิปไหนได้นะครับ ก็ จะอธิบายเลยนะครับ มีงานซ่อม มีงานสร้างใหม่ มีงานในร่มนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละ ข้อมูลเลยครับ ขอทีละรูปทีละนี่เลยดีกว่านะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ